หากคุณนะคะอยากเป็นคนขายดีนะคะ คุณต้องหยุดกับ 3 คำพูดนี้โดยเด็ดขาดนะคะคำแรกคือว่าขายยากนะคะคำว่าขายยากนะคะ คุณลองนึกดูถ้าคุณพูดคำนี้ออกไปตั้งแต่เช้าแล้วว่าคนมาทักถามคุณนะคะเป็นไงขายดีไหมคุณบอกขายยาก คุณนะคะ จะเจอขายยากทั้งวันเลยนะคะ กว่าลูกค้าจะทักเข้ามา กว่าลูกค้าจะเดินเข้ามาซื้อของคุณนะคะ กว่าคุณจะปิดการขายลูกค้าสั่งของมาแล้ว ยังไม่โอนเงินมาสักทีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะยากไปหมดเลยนะคะคำที่2ก็คำว่าขายได้เรื่อยๆ ขายได้เรื่อยมันก็ขายได้ แต่มันก็จะเรื่อยๆเรื่อยๆของเราทั้งวันนะคะ ทีละชิ้น2ชิ้นทีละกล่อง2กล่องนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบล็อตใหญ่ๆเลยนะคะคำที่3คือก็พอขายได้ มันก็พอขายได้จริงๆ แต่มันยังขายได้ไม่เยอะไงคะ คุณรู้ไหมว่า3คำพูดนะคะ มันเป็นตัวนะคะ สร้างความขาดแคลนให้กับตัวเราเองนะคะ หากคุณอยากเป็นคนขายดีนะคะ คุณนะคะ ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนนะ ลองเปลี่ยน3คำนี้ หากใครมาถามคุณขายเป็นยังไง คุณต้องบอกเลยนะคะ ขายดี ขายดีดี ขายแบบทั้งวันเลย คุณต้องนะคะ ลองเปลี่ยนคำพูด หากคุณอยากเป็นคนขายดีนะคะ คุณต้องนะคะ เลิกกับ3คำพูดนี้นะคะ หากคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ